ครับก็สวัสดีนะครับ วันนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่องการตั้งราคาสินค้านะครับ ที่เราจะขายออนไลน์นะครับ มันต้องมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ทีนี้เราก็มาดูวิธีการตั้งราคาสินค้ากันเนาะ ตอนนี้ที่เห็นหน้าจอวันนี้ผมใช้มือถือแล้วก็นั่งพูดอยู่หน้ามือถือนี่นะครับ ก็ไม่ได้ใช้ไมค์พอดีตื่นเช้ามามานั่งกินกาแฟ นั่งกินชาหน่อยนะครับ ก็เออ มาทำประโยชน์ให้กับ คนขายของออนไลน์ดีกว่า บางคน บางคนเป็นมือใหม่นะครับ ก็ยังไม่ค่อยรู้วิธีการตั้งราคาสินค้านะครับ วันนี้ก็จะมาเป็นไกด์ให้เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็คงไม่ได้ละเอียดเยอะนะครับ แต่ก็ยังดีกว่าไม่รู้เนาะ เรารู้กันไว้ก่อนนะครับ โอเค วิธีการตั้งราคาสินค้านะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดกันเลยนะครับ ตอนนี้ เอ พี Shop ห้าเก้าหกห้า ของผมนะครับ ก็ มีสินค้านะครับที่เราได้มาจากโรงงานนะครับ อันนี้จะเห็นว่า ดูไล่มาเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นใบเจียวกู่หลานนะครับ อบแห้งร้อยกรัมนะครับ ไล่ลงมาเรื่อยๆ จนมาถึง ใต้เลขที่ อย.เห็นไหมฮะ ลงมาราคาตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมจะกดไปเนาะ มันไม่ขึ้นเนาะ ไม่เป็นไร ก็ราคาซองละ หนึ่ง หนึ่ง เอ็กซ์ บาทนะครับ ทำไมผมต้องมาตั้งราคาเท่านี้ นะครับ จากสินค้าที่เราได้มาเนี่ยแค่ ห้าสิบห้า บาท จากโรงงานนะครับ แต่เวลาเรามาตั้งราคาสินค้าแล้วนะครับ เรามาตั้งราคา เกือบคูณสองเลยเห็นไหมครับ ประมาณนะครับ ทีนี้มันจะคูณสองด้วยเหตุผลอะไร เรามาดูกันเลยนะครับ และเดี๋ยวเรามาดูเหตุผลว่าทำไมมันต้องคูณสองด้วยนะครับ เพราะสาเหตุอะไรนะครับ เอาละกลับมาเลย เอาละครับ ทีนี้มาดูข้อแรกก่อน ข้อนี้ การตั้งราคาสินค้านะครับ สิ่งแรกเลย ถ้าเราขายของออนไลน์ใน Facebook ของเราเองนะครับ อันนี้พูดถึงใน Facebook ก่อนเนาะ เดี๋ยวพิมพ์ใหม่ จะได้ไม่งง ในกรณีขาย ใน Facebook นะครับ จะมีอะไรบ้างที่เราจะต้องบวกเข้าไป หนึ่ง ค่าดำเนินการของเรา ค่าดำเนินการคืออะไรอ่ะ หนึ่ง เราก็ลองคิดดูว่า เวลาเราสั่งสินค้ามาใช่ไหมครับ เราจะต้องเสียค่าจัดส่ง เช่นกันถูกไหม อย่างเช่นเราสั่งมาจาก สินค้าเนี่ย ผมสั่งมาจากต่างจังหวัดนะครับ เมื่อกี้ที่เห็นนะครับ ก็คือชา เจียวกูหลานนี่นะครับ ผมสั่งมาจากต่างจังหวัด ห้าสิบห้า บาทสมมุตินะครับ เป็นราคาส่ง นะครับ เพราะฉะนั้น เวลาผม มาคิดราคาผมต้องสมมุติว่าผมสั่งมาสิบซอง ค่าขนส่ง หกสิบบาท ถูกไหมครับเอาง่ายๆเลยเนาะเท่ากับว่าค่าส่งซองละหกบาทถูกไหมครับ ช้าๆนะครับเท่ากับว่าเดี๋ยวผมจะ enter มันเนาะ ดูนะครับเมื่อกี้ราคา ราคา โรงงาน ห้าสิบห้านะใช่ไหมครับเท่ากับว่าเรามาบวกค่าขนส่งเท่าไหร่ซองละหกบาทนะครับ โอเคนะครับเท่ากับ เท่าไหร่แล้วครับ หกสิบเอ็ดบาท อุ้ยโทษจริง หกสิบเอ็ดเอาแล้วครับตอนนี้เราได้ค่าหกสิบเอ็ดบาทนะครับอันนี้ค่าจัดค่าดำเนินการนะครับก็คือ บวก ค่าขนส่งนั่นเองนะครับ ซองละหกบาทตกหกสิบเอ็ดบาทเนาะ อ่ะมาถึงค่ากล่อง สมมุติว่าลูกค้าสั่งของเราแล้วถูกเราต้องคิดอย่างนี้ถ้าลูกค้าสั่งของเนี่ยเราต้องมาเสียค่ากล่องอีก นะครับค่ากล่อง ก็ขึ้นอยู่ขนาดของสินค้าเนาะขนาดของสินค้าว่าใหญ่แค่ไหนนะครับมีขนาดเล็กแค่ไหนใหญ่แค่ไหนเพราะนั้นเราตีไปก่อนค่ากล่องเนี่ยตกประมาณถ้าชาหนึ่งหนึ่งซองเนี่ยผมจะเสียค่ากล่องประมาณห้าบาท นะครับ บวก หกสิบเอ็ดบาทด้านบนนี่ถูกไหมครับ เท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับ เจ็ดสิบ เอ้ย เท่ากับหกสิบหกบาท เอาแล้วครับเท่ากับหกสิบหกบาทถูกไหมครับ นะครับอันนี้กรณีที่เราขายใน เฟซบุ๊ค ของเราเองนะเดี๋ยวผมจะบอกเข้าไปอีกว่ามัน มันซับซ้อนเข้าไปอีกนะครับถ้าเราเอาไปขายที่อื่นเอาแล้วครับทีนี้ อันนี้ค่ากล่อง ห้าบาทเป็นหกสิบหกบาทนะมาดูค่าขนส่ง ค่าขนส่ง อ่าเราต้องไปดูก่อนว่าเวทน้ำหนักน้ำหนักของสินค้าเนี่ยครับ ต่ำสุดเริ่มต้นที่กี่บาทนะครับส่วนใหญ่แล้วชาชาตัวเมื่อกี้ที่ผมบอกนะครับมันหนักแค่ เห็นไหมครับหนักหนึ่งร้อยกรัมจะเห็นว่า ดูแถวที่สี่นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่อ่าแถวที่ห้า เราต้องดูก่อนชาตัวเนี้ยหนักหนึ่งร้อยกรัม เพราะฉะนั้นค่าขนส่งเราต้องไปศึกษานะครับว่าค่าขนส่งหนึ่งร้อยกรัมเนี่ยก็คือหนึ่งขีดนั่นเองมันเบามากนะครับค่าขนส่งเท่าไหร่นะครับประสบการณ์ผมก็คือยี่สิบเก้าบาทสมมุตินะ เอาแล้วครับเราได้ค่าขนส่งมาแล้วยี่สิบเก้าบาท บวกอะไรครับบวกหกสิบหกบาทด้านบนนี่เห็นไหมครับ เป็นเงินเท่าไหร่ครับตอนนี้ เท่ากับ ยี่สิบเก้า หกสิบหกบาทเป็นเท่าไหร่ครับ เป็น เก้าสิบห้าบาท เห็นไหมครับ จะเป็นเก้าสิบห้าบาทเห็นไหมครับทีนี้ ลองคิดดูนะครับว่าที่ผมตั้งไว้ หนึ่งหนึ่ง เอ็กซ์ เมื่อกี้นะครับนี่ครับมันจะได้กำไรไหม <laughs> ไม่รู้แล้วกัน ราคาซองละ หนึ่งร้อยสิบเก้าบาทนะครับ อาจจะขาดทุนซะด้วย เอาละครับ ตอนนี้นะครับ เราขายโดย ขายใน เฟซบุ๊ค นะครับ ราคาต้นทุนของเราทุกอย่างรวมแล้วเก้าสิบห้าบาท มาดูกันนะครับ ว่าเราได้กำไรกี่บาทสมมุติว่าเราตั้งซอง หนึ่งร้อยสิบเก้า ลบด้วย เก้าสิบห้า ก็จะเท่ากับ กำไรนะครับ ได้เท่าไหร่วะ หนึ่งร้อยสิบเก้าลบเก้าสิบห้า ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สี่ เก้าสิบสิบเอ็ด นี่คือ กำไร ยี่สิบสี่บาท ต่อซอง เห็นไหมครับ เนี่ยครับทำวีโอให้ง่ายๆเลยนะครับอันนี้กรณีเราส่ง ใน เฟซบุ๊ค นะขายใน เฟซบุ๊ค นะครับ แต่ถ้าเราเอาสินค้าตัวนี้ มาลงขายใน Shopee ล่ะ มาลงขายใน Shopee ล่ะ เราจะโดนหักอะไรบ้างอ่ะ เดี๋ยวผมจะทำตัวอย่างให้ดูนะครับว่าใน Shopee เขาหักอะไรบ้างเนาะเข้ามาดูกันเลยนะครับ เอาละครับมาดูสินค้าตัวนี้นะครับที่ผมขายได้นะ เป็นอะไรครับเป็นขนมมัดใต้นะครับอยู่ด้านล่างนี่เห็นไหมครับล่างสุดนะเนี่ยราคาสองร้อยห้าสิบบาท นะครับผมขายขนมมัดใต้ สิบห่อราคาสองร้อยห้าสิบบาท นะครับ ต้นทุนเท่าไหร่ครับ สองร้อยนะครับ ต้นทุนสองร้อยแต่ผมขายสองร้อยห้าสิบบาทอยู่ด้านล่างเห็นไหม เอาละครับมาดูรายละเอียดของการชำระเงิน เดี๋ยวผมเลื่อนลงมานะอ่ะ ตรงนี้นะครับด้านด้านบนเนี่ยที่มีเลขสองร้อยห้าสิบ ยี่สิบแล้วก็หกเห็นไหมครับ มาดูกันนะครับ <coughs> เอ่อ Shopee เนี่ยหักอะไรเราบ้างดูนะครับจากที่เราขายสองร้อยห้าสิบบาทเห็นไหมครับ รวมค่าสินค้าสองร้อยห้าสิบบาท การจัดส่ง Shopee หักเราแล้วยี่สิบห้าบาทเอ้ยโทษที การจัดส่ง Shopee หักเรายี่สิบบาท ค่าธุรกรรมชำระเงินอีกหกบาทเห็นไหมครับเท่ากับว่า Shopee หักเรายี่สิบหกบาทแล้วก็ไปลบสองร้อยห้าสิบ เหลือเท่าไหร่ สอ ร้อยยี่สิบสี่ ผมได้กำไรแค่ยี่สิบสี่บาทเองนะครับ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นผมถึงบอกทุกๆคนว่าการขายของออนไลน์นะครับใครที่ตั้งราคาขายแล้วสูงเกินไปเอากำไรเยอะๆนั่นหมายถึงว่าคุณมีสิทธิ์ขายไม่ได้เลยนะครับ นะครับเอาละครับเดี๋ยวมาดู ตัวเลขที่ชัดเจนกันเนาะ ว่ามันสองร้อยยี่สิบสี่บาทจริงไหม อ่ะเรามาพิมพ์กันเลยนะครับจะเห็นไหมครับว่าด้านล่างเนี่ยผมเขียนว่า Shopee จะหักค่าดำเนินการของ ไอ้จะหักค่าดำเนินการนะครับเมื่อกี้ก็คือหกบาทนะครับ หักค่าส่งค่าจัดส่งเมื่อกี้เท่าไหร่ครับ หกบาท อันนี้ขึ้นอยู่กับราคาค่าราคาสินค้านะครับที่หกบาทนะครับ หักค่าส่งเท่าไหร่ครับยี่สิบบาท เห็นไหมครับ ราคา ราคาสินค้า สองร้อยห้าสิบบาท ก็เท่ากับต้องลบ หกบาทลบยี่สิบบาท เหลือ อุ้ย เท่าไหร่ครับ สองร้อยยี่สิบสี่บาท เห็นไหมครับ ต้นทุน สองร้อยบาท เป็นไงครับ ได้กำไร ยี่สิบสี่บาท แค่นั้นเองนะครับเห็นไหมครับ การขายของออนไลน์นะครับที่ผมบอกเสมอนะครับทำไมผมโพสต์ในเพจ แล้วก็ใน ในเพจที่สอนนะครับแล้วก็ในกลุ่มไลน์ที่เราเอาสินค้าไปขายของกันนะครับ อันเนี้ยที่ผมบอกว่าทำไมรู้ไหมรู้ไหมว่ามันถึงได้กำไรน้อย เพราะว่าเรื่องการจัดการเรื่องกล่อง เรื่องการโดนหัก เรื่องการดำเนินการนี่แหละครับมันจะทำให้เรา ต้องได้กำไรน้อยนะครับถ้าเราตั้งเยอะเราก็ ขายไม่ออกนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับการขายของ การตั้งราคามีความสำคัญกับตัวเรา และเราจะขายของได้หรือไม่ได้นะครับก็ขึ้นอยู่กับการตั้งกำไรนั่นเองนะครับกำไรเยอะเกินเหตุมันก็เวอร์เกินนะครับทำให้คนเข้ามาซื้อสินค้าของเราเนี่ยไม่ว่าจะซื้อใน YouTube ซื้อใน Facebook นี่นะครับ Facebook หรือจะมาซื้อใน Shopee ก็แล้วแต่นะครับจะสังเกตว่ามันจะมี การหักค่าดำเนินการอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเลยเพราะฉะนั้นเราตั้งราคาสินค้าอย่าให้สูงเกินไปนะครับจำไว้เลยนะครับตรงนี้สำคัญนะครับเอาละครับทีนี้ก็เป็น เออ ข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ผมทำขึ้นมาเพื่อให้มือใหม่เนี่ยตั้งราคาสินค้าให้ถูกต้องนะครับ อย่าตั้งสูงเกินไปนะครับ ถ้าเราตั้งราคาสินค้า เหมาะสมคนที่เข้ามาดูนะครับ เขาเห็นสินค้าเราว่าอ๋อสินค้าที่เห็นในห้าง มันห้าสิบห้าบาทเองนี่หว่าเอ๊ะแต่มาเจอขายออนไลน์ทำไมมันขายต้องร้อยสิบบาทวะ คนที่ซื้อสินค้าเองต้องเข้าใจเช่นกันนะครับ ว่าการขายออนไลน์มันต้องมีค่าใช้จ่ายค่าขนส่งค่าดำเนินการค่าอะไรต่างๆนั่นเองนะครับทำให้ราคาสินค้าสูงขึ้นกว่าที่เราจะไปเดินในห้างนะครับ ทีนี้คำถามก็คือกูไปเดินในห้างดีกว่าไหม ถามว่า ถ้า ผู้ซื้อจะไปเดินซื้อในห้างคุณห่างจากบ้านคุณสิบกิโล คุณขับรถไปปื๊ดค่าน้ำมันกี่บาทครับ ห้าบาทหกบาทนะครับความเสี่ยงนะครับถ้ารถชนตูมคุณเจ็บหนักถูกไหมครับคุณต้องเสียเวลาซ่อมรถอีก ความเสี่ยงอะไรอีกคุณต้องขับรถไปประมาณกว่าจะไปถึงห้างกว่าจะเดินซื้อคุณต้องเสียเวลาเยอะนะครับลูกค้าก็จะเสียเวลาเยอะเพราะฉะนั้นตรงนี้เช่นกันนะครับการซื้อของออนไลน์มันเป็นอะไรที่สะดวกนะครับผู้ขายเองก็ขายได้สะดวกผู้ซื้อเองก็ซื้อได้สะดวกเพราะฉะนั้นผู้ซื้อเองก็ต้องยอมทำใจกับราคาที่มันสูงกว่าสินค้าทั่วไปนั่นเองนะครับโอเค อันนี้ถ้าใครเห็นวิดีโอนี้มีประโยชน์นะครับอ่าก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เจอใน YouTube ก็กด Subscribe ด้านล่างหรือกดปุ่มติดตามสีแดงๆนะครับใน YouTube ของผมนะครับสีแดงมุมขวานะครับกดไปเลยครับติดตามตึ้งนะครับเดี๋ยวมันจะขึ้นกระดิ่งกระดิ่งก็จะขึ้นมาก็สามารถเข้าไปกดกระดิ่งต่อได้นะครับเวลาผมโพสต์อะไรแล้วมันจะได้ส่งสัญญาณมาให้แต่ละคนนะครับตึ้งตึ้งตึ้งเราจะได้รู้ว่าโอ้มีอะไรออก ออกมาอีกนะครับโอเคครับวันนี้ก็เล็กๆน้อยๆของเช้าวันที่สิบสี่นะครับวันสงกรานต์นะครับปีนี้เราไม่ได้เล่นสงกรานต์นะครับเพราะเราเจอปัญหาเชื้อระบาดนั่นเองนะครับโอเคขอให้ทุกคนปลอดภัยจากการติดเชื้อนะครับครับสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่ครับ